กราบสวัสดียามเช้านะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้ววันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ อากาศหนาวทำสถิติของปีนี้หรือเปล่าทั้งต่างจังหวัด แล้วก็กรุงเทพนะครับจริงๆน่าจะหนาวมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเห็นหลายคนบอกว่าไม่อยากจะอาบน้ำนะครับนี่ก็เป็น อากาศที่หนาวแต่ว่า สถานการณ์ของบ้านเมืองนั้น ร้อนแล้วก็น่าเป็นห่วง เป็นอย่างมากนะครับ เช้านี้สำหรับสถานการณ์โควิดต้องใช้คำว่าอาการน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ ช่วงสายๆในการแถลงข่าวของสบคทำใจได้เลยครับคุณผู้ชมครับสถิติการติดเชื้อ โดยเฉพาะในประเทศเนี่ย สูงแน่นอน ย้ำนะครับว่าสถิติการติดเชื้อในประเทศสูงแน่นอนคำว่าในประเทศในที่นี้เนี่ย ก็หมายถึงการติดเชื้อในประเทศเขาแยกออกจากการติดเชื้อในพื้นที่ ชุมชนของชาวเมียนมาโดยเฉพาะที่ตลาดกลางกุ้ง จังหวัด สมุทรสาคร นะครับ ทุกคนคงได้เห็นข่าวแล้วครับนะ นครปฐมซัดเข้าไปอีกห้าเป็นแปดสมุทรปราการอีก เจ็ด สุพรรณบุรีอีกห้านนทบุรีอีกสี่ สมุทรสงครามสมุทรสาครประจวบคีรีขันธ์ภูเก็ตโคราช นครราชสีมาขอนแก่น กำแพงเพชร อยุธยา มากันหลายจังหวัดแล้วครับ จังหวัดหนึ่งไม่ใช่คนสองคนแล้วครับตอนนี้บางจังหวัดแปดแปดเก้าคน แต่ละจังหวัดกำลังจะขึ้นเลขสองหลักแล้วกำลังจะขึ้นเลขสองหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทำใจได้เลยนะครับสถิติการติดเชื้อภายในประเทศเนี่ย สูงมาก สูงมาก แต่สิ่งที่ผมจะมาเล่าให้กับคุณผู้ชมที่บอกว่าการน่าเป็นห่วงและมันพันกันไปหมดก็คือ การจัดการ คนพม่าในไทย จากสถิติทั้งเถื่อนและไม่เถื่อนเนี่ยนะครับมีคนพม่าในไทยเนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่าสองล้านคนนะครับ <coughs> ไม่น่าจะต่ำกว่าสองล้านคนกระจายตัวกันทั่วทั้งประเทศนะครับ เนี่ยสมุทรปราการก็มี เอ่อเช้านี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังการน่าเป็นห่วงก็คือ หลังจากที่พลเอกประยุทธ์ ออกแถลงการว่าจะจัดการให้สิ้นซาก เมื่อวานนี้ยังไปให้สัมภาษณ์ว่าไอ้คนชั่วยังไงมันก็เป็นคนชั่ว แล้วบอกว่าถ้าไปเจอแรงงานเถื่อนแรงงานผิดกฎหมายที่โรงงานไหนจะดำเนินคดีจะสั่งปิดทันที คือแกขู่ฟ่อออกมาขนาดนี้ปรากฏว่า ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สักประมาณห้าทุ่ม มีนายจ้างสั่งให้ลูกน้องเนี่ย เอาลูกจ้างชาวพม่าไปทิ้งนะครับ นายจ้างสั่งให้ลูกน้องขับรถขน ลูกจ้างชาวพม่าเนี่ยไปทิ้งข้างถนนเอา ทิ้งอย่างกับหมูกับหมานี่แหละครับ ชื่อบริษัทตอนนี้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวรอดูวันนี้ฟาดเลยนะครับจริงๆเช้านี้ตำรวจต้องบุกจับแล้วบุกจับถึงบ้านเลย แล้วก็เรียกนักข่าวไปด้วยนะครับหรือ เอ่อตำรวจจะถ่ายเองก็ได้ให้มันเป็นเยี่ยงให้มันเป็นอย่างให้มันประจานกันให้ชัดเจน เพราะความเสียหายมันรุนแรงมากๆเรื่องของเรื่องเป็นแบบนี้ครับ บริษัทหนึ่งที่สมุทรสาครนะคุณผู้ชมฟังผมดีนะ ไปบอกลูกจ้างชาวพม่ายี่สิบสามคนมีทั้งมีทั้งที่มีพาสปอร์ตและไม่มีพาสปอร์ตนะ บอกว่าบริษัทไล่ออก เพราะตำรวจจะมาตรวจเรากลัวความผิด ก <coughs> ลัวบริษัทจะถูกปิด สั่งให้คนขับรถขนพม่าเนี่ยนะ ยี่สิบสามคนขึ้นรถ โดยบอกกับพม่าว่าเนี่ยเดี๋ยวจะขับออกไปเรื่อยๆนะใครอยากลงตรงไหนก็บอก ปรากฏว่าระหว่างที่ขับออกจากสมุทรสาครเนี่ย มีพม่าขอลงตามลายทางเนี่ยไปเก้าคน จากยี่สิบสี่คนเอ้ยจากยี่สิบสามคนลงไปเก้าคน ลงไหนไม่รู้ ทิ้งตรงไหนก็ทิ้งลงตรงไหนก็ลงจะไปอยู่บ้านใครจะไปอยู่ซอยไหนจะไปเข้าปั๊มจะไปเข้าร้านสะดวกซื้อก็วัดดวงกันเอาพี่น้องคนไทยเอ๋ย เสร็จปุ๊บเหลืออยู่สิบสี่คน ไอ้คนขับรถบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่งที่ระยอง จะเอาไปทำสวนผลไม้ที่ระยอง ปรากฏว่าขับไปถึงที่ระยองปุ๊บ พม่าไม่ยอมลงครับ โดยบอกว่าเฮ้ยนี่มันใช่สวนผลไม้ที่ไหนนี่มันป่าชัดๆจะเอามาทิ้งในป่านี่ จะมาทิ้งในป่าหรือยังไงเห็นพวกเราเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่หรือยังไง พม่าไม่ยอมลงครับ ไอ้คนขับรถก็เลยบอกว่างั้นพวกคุณเนี่ยติดต่อหาเพื่อนหน่อยสิทำงานอยู่บริษัทไหนจะให้ไปส่งไปพักกับเขาก่อนได้ไหม ปรากฏว่าพม่าก็โทรหาเพื่อน เพื่อนทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งแถวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ไอ้คนขับรถเนี่ยก็ตีรถจากระยอง กลับมาส่งที่ บางพลี พอมาถึงบางพลีปรากฏว่านายจ้างของเพื่อนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยจะพาเพื่อนมาแบบนี้ไม่ได้นะ มันผิดกฎหมาย และมันเสี่ยงโควิดด้วยเพราะมาจากสมุทรสาคร ปรากฏว่า นายจ้างของเพื่อนก็ไม่รับ ไอ้คนขับรถก็เลยปวดหัวไม่รู้จะพาไปไหนแล้วก็เลยออกอุบาย พาไปขับรถอยู่แถวแถวอำเภอบางพลีอยู่ห่างจากถนนบางนาตราดสักประมาณร้อยเมตร มันก็บอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวลงไปนั่งพักก่อนคิดก่อน พอพม่าสิบสี่คนลงไปปุ๊บคุณผู้ชมครับไอ้นี่ขับรถออกไปเลยหนีครับ ก็หนีไปเลยนะมันไม่รู้จะทำยังไงมัน ทีนี้ชาวบ้านเห็นว่าเอ้าใครเนี่ยมาอยู่ข้างทางอยู่ในซอยบ้านเราเนี่ยตั้งสิบกว่าคน ก็เลยเข้าไปถามโอ้โหบอกว่าเป็นพม่าทุกคนตกใจหมดแจ้งกู้ภัยตำรวจทหารนักข่าว พอไปสอบสวนปรากฏว่า หกคนมีพาสปอร์ตอีกแปดคนไม่มี ไม่มีเอาตรงนี้ก่อนนะเอาตรงนี้ก่อน ผมรายงานข่าวนี้ผมสงสารเขานะ เขาก็เป็นคนเขาก็เป็นเพื่อนบ้านของเราคนพม่าดีๆเยอะแยะไปหมดอยู่กับเรามานานเพราะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสงสารเขาเป็นอย่างมากแต่ผมกำลังพูดถึงปัญหาในเชิงระบบที่บอกว่ามันพันกันไปหมดแล้ว เอาข้อที่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมครับ ผมว่าผู้ว่าสมุทรสาครนี่ชักยังไงยังไงนะครับ ผมขออนุญาตตั้งคำถามเลยนะครับ ผู้ว่าสมุทรสาครมีความสามารถเพียงพอที่จะต่อสู้กับโควิดในจังหวัดท่านหรือเปล่าคือถ้าคนที่มีขีดความสามารถ ไม่เก่งอ่ะไปเจอ big size ปัญหาขนาดนี้เนี่ย อาจจะเอาไม่อยู่นะเพราะอะไร ไหนท่านว่าตั้งด่านหมดแล้วเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยไม่ให้มีการขนต่างด้าวออกจากจังหวัดท่านเนี่ย เฮ้ย คุณผู้ชมครับ มันขนออกมายี่สิบสามคนเลยนะ ก็คงจะรถตู้คันใหญ่ๆคันนึงอ่ะนั่งอัดกันมา แล้วออกจากสมุทรสาครได้ยังไงไหนว่าตั้งด่านห้ามเคลื่อนย้ายทุกเส้นทางตรวจสอบหมดบล็อกหมด ไอ้นายจ้างต้องจัดการอยู่แล้ว นะคือพลเอกประยุทธ์บอกว่าไอ้พวกชั่วเนี่ยไอ้พวก ต้องจัดการให้สิ้นซากเนี่ยเอาให้สิ้นซากเลยเนี่ยได้จังหวะแล้วเนี่ย แต่เอาจังหวัดก่อนคนไม่ดีมันก็มีอยู่ทั่วคุณผู้ชมครับ แล้วมาตรการของทางจังหวัดอ่ะ ทำไมหลุดออกมาได้ตั้งยี่สิบสามคนนะครับ นั่งรถตู้ออกมาแน่นอน หรือรถคันอื่นก็ไม่รู้แต่ต้องเป็นรถคันใหญ่ นั่งออกมายี่สิบสามคน สมุทรสาครไม่รู้ว่าออกมาได้ยังไง ผมว่าชักยังไงยังไงแล้วครับท่านผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ยผมว่าขีดความสามไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับแต่ขีดความสามารถท่านนี่ถึงหรือเปล่า หลุดมาเมื่อคืนเนี่ยยี่สิบสามคนออกจากจังหวัดได้ยังไงนั่งรถออกมาได้ยังไง เท่านั้นไม่พอนะครับ หลุดไปถึงไหนตอนไหนครับไปนู่น จากสมุทรสาครไประยองผ่านกี่จังหวัดเอ้า แสดงว่าก็ต้องผ่านกรุงเทพผ่านสมุทรปราการ ผ่านชลบุรี แล้วก็ผ่านระยอง ยี่สิบกว่าคนไปว่อนได้หมดเลยครับ อันนี้ไม่ได้สกัดจับได้นะอันนี้มันเอาไปทิ้งแล้ว แล้วชาวบ้านไปเห็น ก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ สรุปว่าไปได้หมดเลยนะครับ ขนกันไปได้หมดเลย ขนกันไปได้หมดเลย เพราะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ท่านผู้ว่าสมุทรสาครออกมาบอกว่าที่กำแพงมันมีการทุบมีการออกเนี่ยท่านผู้ว่ายืนยันว่าไม่มีคนออกใช่ไหม ผมว่าผมไม่อยากจะเชื่อท่านแล้วตอนนี้ ไม่อยากจะเชื่อเพราะว่านี่ขนออกมายี่สิบสามคนรถเป็นคันนะครับขับจากสมุทรสาครไปจนถึงระยองนู่นน่ะไม่เห็นโดนจับเลย ไม่เห็นโดนสกัดเลย เฮ้ยผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะครับ คนไทยเอ๋ยผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะครับแบบนี้ คือมันมันมันออกไปได้ยังไงครับรถตั้งเป็นคันเบ้อเริ่มอ่ะ ผมถึงบอกไงว่าจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ฟังจากนายกรัฐมนตรีแถลงก็จับสาระไม่ได้แล้วก็ ไม่รู้จะยังไงผมว่านายกก็มึนอยู่ครับตอนนี้ ต้องดูแลตัวเอง ฟังจากผู้ว่าแถลงก็ดูผู้ว่าสมุทรสาครสิครับ หลุดออกมาได้ไงเป็นคันน่ะ เอาสิคุณผู้ชมครับ นี่คือเรื่องน่าเป็นห่วงนะ คือมันพันกันไปหมดเอ้าสรุปนายกประกาศนายจ้างดันกลัว กลัวแล้วก็เอาไปทิ้ง ปัญหาก็บานอีกสรุปแล้วมันเป็นเรื่องยังไงเนี่ย การประกาศเอาเรื่องมันดีไม่ดียังไง เพราะพม่านี่พันไปหมดผมกลัวว่าเจ้าของบ้านนะครับ ผมกลัวว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยที่มีแรงงานชาวพม่า อยู่ในการดูแลเนี่ยผมกลัวว่าเขาจะเอาไปทิ้งนะครับ เพราะกลัวโดนจับ เพราะกลัวโดนจับ อ้าว สรุปว่าไอ้ที่ประกาศออกมาเนี่ยมัน มันจะนำพาไปสู่อะไรอ่ะ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะผบ.ตร.ก็สั่งการสิบจังหวัดติดชายแดนห้ามตำรวจ รับเงินทุจริตขนแรงงานเถื่อนเด็ดขาดก็ว่าไปเลยครับตอนนี้คนไทยเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันก็ มันก็เป็นเรื่องของคนไทยเขาแล้วล่ะ นะ นี่เป็นสถานการณ์ที่วันนี้ต้องรอดูนะที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเอาให้สิ้นซากปราบปรามให้เด็ดขาด คนชั่วยังไงมันก็เป็นคนชั่วเนี่ย แรงงานพม่ากลุ่มนี้เล่าให้ฟังหมดแล้วนะครับว่านายจ้างชื่ออะไรอยู่ที่ไหนชื่อบริษัทอะไรเนี่ยฟาดอันนี้ให้ดูก่อน และที่ต้องตั้งคำถามดังๆไปถึงสมุทรสาครมาตรการของท่านท่านปล่อยให้รถเนี่ยออกมาเป็นคันๆแบบนั้นได้ยังไง ยี่สิบสามคน ปล่อยทิ้งข้างทางระหว่างขับรถเนี่ยเก้าคน เหลือสิบสี่คนไปโผล่ที่บางพลีเมื่อคืนนี้ อ้าว ท่านผู้ว่าก็ต้องรับผิดชอบ คือท่านผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ยนะ การที่ท่านปล่อยให้จังหวัดของท่านเนี่ย มีการเอาแรงงานเถื่อนเข้ามาแล้วก็ทำให้เกิดเชื้อระบาดในตลาดกลางกุ้งเนี่ย ก็ถือว่าท่านด้อยประสิทธิภาพระดับหนึ่งนะ ตอนปล่อยเข้ามาก็ไม่รู้อันนี้ออกไปท่านก็ยังไม่รู้อีก เข้ามาก็ไม่รู้ออกไปก็ไม่รู้ มันยังไงล่ะครับ ผมไม่ได้มีอะไรผมไม่ได้มาโจมตีแต่ผมคิดว่าความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศณขณะนี้ด่านสำคัญมันอยู่ที่สมุทรสาคร ด่านสำคัญมันอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร นะต้องเอาให้อยู่ตรงนั้นก่อน ส่วนจังหวัดอื่นๆก็อย่างที่ผมบอกแหละครับว่ามันพัวพันมันมันมันยั่วเยี้ยไปหมดแล้ว นะ วันนี้เตรียมรับเลยครับเตรียมรับฟังข่าวเลยมันจะมีคนติดเชื้อในประเทศเยอะ นะ นะคนติดเชื้อในประเทศเยอะ อืม นะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับที่ผมเอาข่าวมาเล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้โอ้โหสี่ห้าทุ่มอ่ะ สี่ห้าทุ่มเอ่อรู้สึกเพจคุณต้นหรือเปล่านักข่าวที่สมุทรปราการนี่เขาก็ไปถ่ายทอดสดให้ดู โอ้โหติดตามดูแล้วมัน ต้องใช้คำว่ามันท้อแท้ท้อแท้เห็นเห็นอะไรแบบนี้แล้วมันท้อแท้เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเรามาอัปเดตข้อมูลกันอีกรอบหนึ่งว่าอะไรเป็นอะไรแต่ตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ